กราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้ลุงเขียวกะได้ยินข่าวว่าลุงกรสิมาหาอยู่หากินมาหายามต้อนยามหยังพะนะ กะจั่งไปหาเพิ่นครับผม กะเดี๋ยวนี้ลุงเขียวก็มาหาเพิ่นอยู่สวนบึงโดน โอ้ หวัดดีครับลุงกร หวัดดีครับผม เอาสิไปแนวใดก็ย่อนนี่ เอารอบตั้งแบบใด โอ้ โอ้ นี่ครับแม่นบ่ เอาไปเบิ่งนำกันว่ารอบตั้งลุงกรสิเป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้ อยู่เหลือกันบ่ลุงกร เต้ เอาเบิ่งนำกัน เอาแต่ว่าลุงเขียวลงบ่ได้ตัวนี่ โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่รอบตั้งนะลุงกรนะ รอบตั้งแม่นบ่ โอ้ เฮาบ่มีเฮียเนาะ โอ้ นี่ครับ ไปแล้วครับผมนี่ รอบตั้งพี่น้อง รอบตั้ง นี่ครับ นี่พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว น้ำก็เลิก โอ้ โอ้ย มาหกคักหกแหน่แท้เนาะลุงกรเนาะ นี่ครับ เข้าไปแล้วพี่น้อง เข้าไปแล้ว โอ้ เข้าไปลำบากลำบนครับผมนี่ พู้นน่ะ โอ้ การหาอยู่หากินนี่ทรมานเด้พี่น้อง ส่วนสิได้แต่ละอันนี่ ฮะ แม่นบ่ ตามครับผม นี่ครับผม หลังจากนั้นก็ได้มาบางหันก็ได้มาสาม ว่าปลากดสี่ห้าแต้มพี่น้อง อันนี้กำลังสิไปอีกตัวหนึ่งเนาะลุงกรเนาะ นี่ครับผม นี่ครับ ไปแล้วลุงกรไปแล้ว บูเข้าไปแล้วพี่น้อง นี่ครับ บางก็ได้ปลากดมา เสียงโอ้โอ้แล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นจั่งใดท่าน เข้าสู่ปลา นี่ครับ เขาเอิ้นรอบหยังก็รอบตั้งเนาะ เอิ้นลุงกรเนาะ นี่ครับผม โอ้ มันก็เลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ครับผม พู้นน่ะ บ่เห็นฮอดหัวคน เห็นแต่รอบขึ้นพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ตัวปลาบู่ครับผม พอเฮาบ่มีเฮียมันเลยลงไปบ่ได้เนาะลุงกรเนาะ ครับผม นี่ครับผมนี่ เบิ่งกันนำกันไปเรื่อยครับผมนี่ ตั้งแต่ลุงกรลงไปก็ยังใส่ตุงไปเอาครับ น้ำนี่ท่วมหัวบ่ลุงกรคิดว่า โอ้ ท่วมหัวเนาะ นี่ครับ รอบมันมีหลายรอบเนาะลุงกรเนาะ มีรอบตั้ง รอบนอนเนาะ ครับผม นี่แหละบรรยากาศอยู่แถวหนองบึงโดน ป้ายนี่นี่ เพิ่นบ่รื้อออกครับ มันเลยเป็นแพเลย แต่กี้นี่ โอ้ย ขี่เรือเข้าไปกับลุงกร เข้าไปในพุ้นไปหาตึกปลาโดพุ้นล่ะพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้คือสิตึกบ่ได้ดอก เข้าไปพุ้นคือเข้าไปบ่ได้แล้ว เรือเข้าไปบ่ถึงแท้แน่นอน เพราะว่าคาโจโลเลย นี่ครับผม อยู่พุ้นเป็นลุงกรหม่องลุงสมพาไปแต่พุ้นนี่เพิ่นกลางบ่ เอาโดนเนี่ย โอ้ รอบก็ไม่ผู้ไปเอา ว้าย นี่ครับผม นี่จักหลังบาดนี่ นี่จักหลังบาดนี่ อีกสาม ไปทางพุ้นได้บ่ ติดตามครับผม นี่ก็ออกมาแล้ว ครับผม หลังจากนั้นก็เดี๋ยวไปทางนี้อีกแล้วครับผม นี่อีกบ่หลายหลัง นี่ครับ ใกล้หมดแล้วครับผมนี่ ก็ยกขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตัวนี้มีบ่น้อ รอบตั้งลุงกรพะนะว่า นี่เขาเอิ้นรอบตั้งครับผมนี่ มองหกหกคนแล้ววะเต้ ขันแปลนนี่ดีว่าถือตีลุงกวน นี่ครับ
เมื่อผมว่าสิย้ายเข้าไปอยู่เมื่อท่านได้ย้ายมัน บอกว่าที่จบมันเป็นอย่างนั้นมา
อันนี้ตัวอันนี้หลังสุดท้ายเต้ โอ้มีปลากดพะนะลุงกรว่า นี่ครับ
กดออกมาวะช่วง กดว่า
ตัวปลากดกับมันกัซ้ำตามันเท่าไหร่หาเส้นหมดตีลุงกร นี่ครับ
น้ำมันกินว่าถือปลาโดใหญ่บ่ถือว่า
ตัวปลากดพี่น้องเอ้ย
อาจจะเชื่อคุณดอก
<coughs> นี่แกงหลังมาวันนี่
หมดแล้วครับ
นี่ครับผม ก็รอถ้าเบิ่งผลงานกันพี่น้อง ว่าสิเป็นจังได ครับผมนี่
เรื่องมาที่ถือว่าใหญ่เพิ่ม
นี่ครับ
ปลา
มัด
นี่มันอยู่นอกกดมาถือ อยู่ในปลาสลิดปลาตองปลา
ปลาสลิดมันสิสอบอยู่ในแม่นบ่
นี่มันไปยากมันเลยบ่ทันได้
นี่ครับผมนี่
ไม่ได้เอา
ก็รอให้ลุงกรขึ้นมาถ้าเบิ่งผลงานกันครับผมนี่ นี่ครับผมหลังจากลุงกรขึ้นมาลุงกรเนาะ
ครับ
โอ้ยเบิ่งตัวปลากดพี่น้อง ปลากดปลาบู
ปลา คุณรวย
ปลาคุณรวยเอาไปเทใส่นั่นเหมือนกันลุงกร อันนี้แค่หกหลังเด้อพี่น้อง เบิ่งตัวปลากด ปลาอีไทย ปลาบูปลา หยังก่อ
ปลาคุณรวย
เบิ่งได้พี่น้อง
บ้านเฮาว่าปลาอีจน
อันนี้ยามหกหลังพี่น้องตัวปลากดแหมพี่น้องสะออนบ่ บ้าซ้ำสิอยู่สิกินแล้วลุงกรเนาะ
ปลาอีไทย
เบิ่งในตัวไปไทยไหม สำเร็จคือเก่าเด้พี่น้องก็ซ้ำสิอยู่สิกินนี่เขาเอิ้นรอบหยังกว่าลุงกร
รอบตั้งครับ
รอบตั้งนี่ครับผม
ตั้งไว้ซื่อเด้บ่มีหยังเด้
เงียก็บ่ได้ใส่
บ่
นี่ครับผมภูมิปัญญา
รอด ปลาแต่มันนี่คันไว้หลายมือไปนี่ สะโดเขาเห็นปลากดนี่
แม่นบ่เขากิน
ผมได้สองตัวมันจะสองตัว10 โลแล้วล่ะตัวละ5 โล
ปลาโดเนี่ย
แม่น
อันนี้ภูมิปัญญานี่ต้องพอแต่แม่พามาเล่นบ่รอบตัวนี้มา
ลุงสมครับฝีมือของลุงสม
โอ้หัวฉีดของเพิ่นเลย
แม่นครับ
นี่ครับผมกะสำเร็จคือเก่าเนาะลุงกรเนาะ
เถือกตัวใหญ่ตัวน้อยตัวละใหญ่ๆเขาเบิดรอบพุ่นนี่
นี่ครับผม ก็สำเร็จครับผม
มันรอบ 5 เซน มันก็ห่างจักหน่อย ปลาน้อยบ่เข้า
แม่นครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม จังติ